เอาเลยครับผมนะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกๆท่านเลยนะผมสวัสดีครับผม Welcome to server ใหม่ของ Free Fire เรานั่นเองนะครับผมทุกคนก็วันนี้เขามีการอัปเดตเซิร์ฟเวอร์เข้ามานะผมและที่สำคัญเนี่ยเขามีกิจกรรมนะผมก็คือเขามีการ collab กับรถแมคคาเรนนั่นเองนะครับผมพี่กาก็ถือโอกาสแบบว่าเซิร์ฟเปิดปุ๊บก็มารีวิวให้น้องๆทันทีนะครับผมนี่เลยนะครับผมมันก็จะเป็นในส่วนของนี่ครับผมแมคคาเรนนะครับผมนะก็น้องเติมสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับผมซึ่งระบบ skin นี้ผมมันจะบวกอัตราการเร่งสองนั่นเองนะผม skin รถมีผลแล้วนะครับผมก็ก็คือง่ายๆอ่ะ skin รถปกติอาจจะแบบไม่ได้เร็วไม่ได้แรงอัตราเร่งอาจจะไม่ค่อยดีแต่เมื่อคุณใส่ skin ปุ๊บอัตราเร่งคุณดีขึ้นครับดังนั้นนะครับผมนะ skin นี้เติมสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรรับไปเลยครับยังไม่หมดนะครับผมน้องๆเติมครบสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรรับท่านี้ไปเลยนะครับผมทุกคนนี่นั่งบนรถโอ้โหนี่มันคล้ายๆ เอฟ วัน เลยวะผมทุกคนเฟี้ยวจัดผมทุกคนมันอารมณ์เหมือนไอ้รถสปอร์ตอ่าประมาณนั้นครับเดี๋ยวเราลองเติมเงินและรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับเอาละครับตอนนี้พี่ก้าเติมเงินมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เลยฟืบมาแล้วครับผม skin รถของเรานะผมเอ้ย <coughs> ก็คือแบบเดี๋ยวเราจะเข้าไป act เลยเซิร์ฟปงเซิร์ฟเปิดอะไรอย่างเงี้ยครับผมทุกคนกดสวมใส่ไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็นี่ผมท่าของเรานะครับผมทุกคนครับได้มาแล้วโอเคเราเข้ามาดูหน้า skin ก่อนนะผมนี่เขามีการอัปเดตมาใหม่ผมค่อนข้างที่จะสวยงามแต่พี่ก้าก็ไม่ได้พาไปรีวิวแบบว่าละเอียดอะเนาะอ๋อคือมันจะอยู่ในหมวดรถสปอร์ตด้วยผมทุกคนคือมันไม่ได้เป็นรถใหม่อะไรทั้งสิ้นนะครับผมมันเป็นรถเดิมแต่แค่เราใส่ skin เข้ามานะครับผมซึ่งมันก็จะกลายเป็น skin รถคันนี้เลยนะครับผมง่ายๆเจอรถสปอร์ตก็คือขับถ้าเกิดใครใส่ skin รถสปอร์ตก็จะเป็นรถสปอร์ตแต่ถ้าเกิดใครใส่ skin แมคคาเรนก็จะเป็นแมคคาเรนนั่นเองนะครับผมเพื่อนๆและมันเนี่ยยังอัตราเร่งเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมอีกนะดีขึ้นกว่ารถสปอร์ตธรรมดาเพราะรถสปอร์ตธรรมดาจะไม่มีไอ้ส่วนค่า status ต่างๆนะครับโอเคนี่เรามาดูท่ากันหน่อยนะครับผมนี่พี่ก้าจัดให้ทุกคนดูเลยฟีดเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วเลยเป็นไงหล่อเท่ปะ นี่หล่อเท่เลยครับผมทุกคนนะ ไม่ธรรมดาว่ะเฮ้ยวัดสั้นเดี๋ยวเราไปดูในเกมเลยดีกว่าผมลง rank เลยรู้สึกว่าจะมีแบบว่า lag ๆนิดนึงนะผมเพราะว่าเพิ่งอัปเดตมาหลายๆคนเนี่ยถล่มเข้าเซิร์ฟกันอยู่นะครับผมเพื่อนๆโอเคนี่นะน้องๆอาจจะเห็นว่ามันเป็นรถสปอร์ตธรรมดาใช่ไหมครับผมทุกคนอันนี้พี่ก้าเข้ามาในโซนเฟียตายก่อนนะฟึบเมื่อเราขับปุ๊บจะกลายเป็นแมคคาเรนเลยครับผมทุกคนเห็นยังเห็นยังเฟี้ยวป่ะจะกลายเป็นแมคคาเรนทันทีเลยนะครับผมก็คือรถสปอร์ตธรรมดาแหละแต่ว่ามันขึ้นอยู่ว่าใครเป็นคนขับนั่นเองนะครับผมทุกคนอ่ะมันก็จะกลายเป็นรถธรรมดาต่อถ้าเกิดว่าแบบคนที่ใช้ skin ออกไปนะครับผมนี่ เชดดูไฟที่ท่อผมทุกคน ฟังเสียง เย็ดมีไฟออกท่อด้วยว่ะแต่ผมมาก่อนว่ามันเหมือนว่าแบบเซิร์ฟเวอร์มัน lag ๆนิดนึงตอนนี้ตอนนี้พี่ก้าถ่ายคลิปอยู่นะครับผมมันยังไม่ค่อยลื่นเพราะเพิ่งอัปเดตเซิร์ฟเวอร์มานะครับผมทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในเกมจริงๆกันดีกว่าผมทุกคนครับเอาละครับตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าล็อบบี้แล้วฮะผมอ้าวน้องๆอาจจะเห็นว่ามันมีหน่วงๆนิดนึงนะผมพอดีเซิร์ฟเวอร์เพิ่งเปิดมาแล้วพี่ก้าเข้ามาถ่ายคลิปเลยนะครับผมค่อนข้างจะ lag ๆนิดนึงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวขอแอคท่าหน่อยละกันนะครับผมทุกคนแต่ในมือถือลื่นนะผมลองในมือถือลื่นปื๊ดเลยแสดงมันเป็นที่ว่าตัวโปรแกรมของพี่ต้นกล้าเฮ้ยมีคนแอคกลับว่ะผมทุกคนเฮ้ยคนแอคผมกลับว่ะเอาเอาเอาจะขิงกับพี่อ้าวกูลืมเอาปักธงมาเวนเอ่อพี่ขอโทษกันพี่ไม่มีปักธงอ่ะ ทุกคนสังเกตทางด้านขวานะผมที่มันจะเป็นร้านค้าอยู่เราสามารถกดปิดได้นะผมก็คือปิดร้านค้าใน map นะผมเพื่อไม่ให้เห็นเห็นไหมนะเห็นไหมอ่ากดปุ๊บเปิดร้านค้าตรงนี้ได้นะผมทำมาเพื่ออะไรผมก็งงเหมือนกันอันนี้นะโอเคก็คลิปนี้อาจจะไม่ได้เล่นอะไรให้ดูเยอะนะเพราะว่าแบบมันค่อนข้างที่จะแหลกนิดนึงนะครับผมพี่ก้าพอดีมือถือแบตหมดจะถ่ายคลิปในมือถือแล้วตอนแรกอ่ะโอ้โหเซ็งเลย โอเควันนี้เรากระโดดลงมาแล้วผมการกระโดดต่างๆนะผมในการอัปเดตมาเนี่ยยังเหมือนเดิมเลยนะครับผมซึ่งไม่มีอะไรปรับเปลี่ยนครับอย่างเดียวที่ผมต้องการคือรถสปอร์ต มีให้ผมขับไหม มีให้ผมขับเล่นไหม ชงแมบลงมากลางลานเลยครับผมวิ่งเลยครับผมฮ่าผมเจอสปอร์ตแล้วครับผม จะได้รีวิวสักทีบอกตรงว่าถ่ายคลิปนี้มาประมาณชั่วโมงหนึ่งเลยครับผมแต้มลดไปร้อยห้าสิบร้อยหกสิบแต้มเลยฮะเพราะว่ากระตุก เฮ้ยมีคนใกล้ผมฮะ มีคนใต้บ้านผมครับ มีคนใต้บ้านผมฮะ แล้วเขาวิ่งแล้วครับเขาวิ่งแล้วฮะนั่นนั่นนั่นเขาอยู่จริงฮะ อ้าวเจ็บดิหนูเจ็บจังหวะนี้เปิดโคโน่เลยครับผมทุกคนครับพี่จะมารีวิวเองไปซะเถอะจริงๆพี่ไม่อยากฆ่าเองหนู อ้าวเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันออกเลยว่ะผมแค่พูดแค่นี้เนี่ยนะ คือเราแบบกูสู้ไม่ได้กูตายดีกว่าหัวสั้น เฮ้ยกูเคยเห็นแต่ในหนังกูเคยเห็นแต่ในคลิป TikTok ที่แบบว่าแบบสู้ไม่ได้ปุ๊บวิชาหายตัวคามุยหายไปเลยฮะนี่มันมีจริงเหรอผมทุกคน เฮ้ยมาแล้วแมคคาเรนผมครับโอ้โหกระตุกแสบตาเลยครับผมทุกคนเอาจริงในมือถือลื่นปื๊ดนะผมไปลองเล่นมาเมื่อกี้นะครับผมแต่ในแต่ว่าในคอมผมนี่แหละที่มันกระตุกนะครับผม เดี๋ยวเราขอแอคขึ้นไปนั่งบนรถนะครับผมนี่แล้วก็ออกมาผมเพราะว่าท่าเต้นของเราครับฟึดนี่โคตรเฟี้ยวผมทุกคนเป็นไงหล่อจัดประหลัดบอกผมทุกคนโอ้โห อ่ะเดี๋ยวก้าจะลองขับดูว่าความเร็วสูงสุดมันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมเอาเป็นว่าเรารีวิวที่รถเลย แอนทุกคนน่าอยากได้ยินเสียงแต่ใช่ไหมครับ เสียงแต่เป็นอย่างนี้อันนี้คือกดค้างนะอันนี้คือไม่กล้ากดค้างนะผม เสียงแต่กดค้างอ่ะ ร้อยห้าสิบสี่ร้อยห้าสิบหกนะครับผมทุกคนขับไปตามทางทุกคนได้ดูนะครับผมอาจจะกระตุกนิดนึงย้ำอีกรอบนึงนะครับผม โอ้โหโชว์โชว์แมคคาเรนหน่อยครับผมทุกคน ไอ้นิดนึงเกือบโดนชนนะหนูนะเฮ้ยมีคนว่ะตามเอาคิวหน่อยผมนะตามเอาคิวสักหน่อยครับ ตามเอาคิวสักหน่อยครับ เฮ้ยตั้งระเบิดว่ะแม่งเฮ้ยกูกระตุกไม่พักเลย ออกถอยดีกว่าฮะรถกูเนี่ย เฮ้ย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 ยิงแม่คาเล่นเลยหนูโอ้โหแม่คาเล่นเกือบพังผมทุกคน เขายิงกันแมคคาเรนมาแล้วโอ้ยนิดเดียวผมทุกคนครับ มาดิแม่งคอมกระตุกแต่ตาหมดแล้วยังชนะอีกโอ้ โอเควันนี้ก็ถือว่าเป็นการรีวิวคร่าวๆแล้วกันเพราะมันค่อนข้างที่จะหน่วงนะครับผมพี่ก้าเล่นไปแล้วมันรู้สึกเสียอารมณ์อ่ะผมรู้สึกว่าคนดูดูก็เสียอารมณ์ใช่ไหมกับการกระตุกเมื่อกี้เนี่ยผมชนเสร็จผมยิงตายปุ๊บผมออกปั๊บเลยผมหงุดหงิดผมทุกคนโอ้โหนี่ผมไม่ได้โม้นะเว้ยว่าผมถ่ายมากี่คลิปแล้วนะครับผมทุกคนครับนี่กี่คลิปดูนะครับนี่นี่ผมไปเล่นในมือถือมาผมหารถสปอร์ตไม่เจอผมพยายามเพื่อคนดูมาเป็นชั่วโมงชั่วโมงอะครับผมทุกคนเพื่อจะรีวิวคลิปให้ดีที่สุดแต่กลายเป็นว่ามันกระตุกนะครับผมอ่าแต่ผมรู้ว่าหลายๆคนเนี่ยเขารอดูอยู่ว่าเฮ้ยรถเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมซึ่งพี่ก้าวคิดว่าคลิปนี้มันก็น่าจะมีประโยชน์อยู่สำหรับคนที่กำลังคิดว่ากำลังจะเติมหรือไม่เติมอยู่นะครับผมเพื่อนๆครับโอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมผมนะก็กดไลค์ให้ผมด้วยเป็นกำลังใจให้ผมได้ผมในการกด subscribe ให้ผมนะครับผมส่วนใครที่แบบว่าชอบนะผม skin รถนะครับผมหรือว่าท่าเต้นก็สามารถเข้ามาซื้อกันได้เลยนะครับผมทุกคนคลิปนี้แบบรีวิวแบบคร่าวๆแล้วกันต้องขออภัยทุกคนด้วยจริงๆนะครับผมเพราะว่ามันมันหน่วงๆอ่ะเนาะเออทุกคนก็น่าจะเห็นกันอยู่นะครับผมเพื่อนๆครับ <laughs> เอาละครับวันนี้พี่ก้าต้องขอตัวกราบลาทุกคนไปก่อนเพียงแค่นี้นะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ